เมื่อสองวันก่อนนะ มันมีข่าวอยู่ข่าวหนึ่ง เป็นข่าวเล็กๆในสื่อต่างประเทศ เป็นข่าวเกี่ยวกับชาวออสเตรเลียคนหนึ่งนะ ชื่อเจมส์แฮร์ริสัน คงไม่มีใครรู้จักเลยนะ เพราะแกไม่ได้เป็นดาราไม่ใช่เป็นนักกีฬาไม่ใช่นักการเมือง <coughs> ที่ลงข่าวว่าแกเพิ่งเสียชีวิตนะเมื่ออายุ แปดสิบแปด ปี ที่ เป็นข่าวก็เพราะว่า ตอนที่คุณปู่คนเนี้ยแกยังมีชีวิตอยู่นี่ แกได้ทำ สิ่งที่มีคุณค่านะต่อเพื่อนมนุษย์มาก แล้วก็ทำมาต่อเนื่องนะ เป็นเวลาหกสิบกว่าปี นั่นคือการให้เลือด ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีจนถึงอายุ แปดสิบเอ็ด เนี่ย หกสิบกว่าปีเนี่ย ให้เลือดมาแล้วเนี่ย เกือบ หนึ่งพันสองร้อย ครั้ง ที่จริงให้เลือดแล้วก็ให้พลาสมาด้วยนะ แต่ตอนหลังนี่ให้พลาสมาเป็นหลัก และการให้เลือดและให้พลาสมาของคุณปู่เนี่ย มันสามารถช่วยชีวิตเด็กได้ถึง สองล้านกว่าคนในออสเตรเลีย ตัวเลขจริงคือ สองล้านสี่แสน เลือดของคุณปู่นี่แกสำคัญมากนะ เพราะว่ามันมี ภูมิคุ้มกันบางอย่างนะ ที่จะช่วย ป้องกันแล้วก็รักษาโรคที่เกิดกับเด็กทารกในครรภ์ได้ สารที่ว่านี่นะมันเป็นแอนติบอดีนะ ชื่อว่าแอนตี้ดีนะ ในวงการแพทย์นี่ก็ รู้ดีว่าเนี่ย มันช่วยทำให้เด็กที่มีปัญหา เพราะถูกภูมิคุ้มกันของแม่เล่นงานเนี่ย สามารถจะรอดตายได้ เวลาผู้หญิงท้องเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเลือดของแม่ กับเลือดของลูกนี่มันไม่ตรงกันเนี่ยมีปัญหานะ เด็กในท้องก็จะเกิดโรคที่เรียกว่า อ่า rhesus disease นะหมายความว่าถูกภูมิคุ้มกันของแม่เล่นงาน ถึงตายได้นะ แต่ปรากฏว่าเขา เขาพบว่ามันมีสาร บางอย่างในเลือดของคนบางคนนะ ที่มันช่วย ป้องกัน โรค แพ้ภูมิแม่ได้ ก็สารแอนตี้ดีนี่แหละดีนี่ก็ดีฝรั่งนะ แล้วก็พบว่ามันมีอยู่ในเลือดของ ปู่ เจมส์แฮริสันเนี่ย แกก็เลย ให้เลือด เป็นประจำเลยนะ ตั้งแต่อายุยี่สิบกว่า ให้เลือดทุกสองอาทิตย์ ต่อเนื่องกันมา ห้าสิบกว่าปี ทุกสองอาทิตย์เลยนะและ ไม่เคยขาดแม้กระทั่งครั้งเดียวนะ นะพอหมอนัดเนี่ยแกก็มาตามนัดทุกครั้ง ไม่เคยขาดเลย มันไม่ใช่ง่ายนะที่จะให้เลือดทุกสองอาทิตย์ เพราะว่า นอกจากยอมเสียเวลาแล้วนะ ก็ต้องยอม เอ่อเสียอะไรอีกหลายอย่าง รวมทั้งยอมให้หมอนี่ทิ่มเข็มด้วย แต่แกก็ยินดีนะ ก็ทำต่อเนื่องมา หาคนที่ให้เลือดให้พลาสมาเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ครั้งในชั่วชีวิตนี่หายากมากนะ แต่ว่าปู่ไฮริสันเนี่ยแกก็ ยินดีนะ จนกระทั่ง นะ อายุครบแปดสิบเอ็ด ตามกฎหมายของออสเตรเลียเนี่ย เขาไม่ให้คนที่อายุเกินกว่านั้นเนี่ย ให้เลือดละแกก็เลยต้องหยุด ไม่งั้นแกก็จะให้ต่อนะ แล้วก็เด็กเนี่ยในออสเตรเลียสองล้านกว่าคนเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณ นะของปู่ไฮริสันมาก ก็มีคนบอกนะว่าเนี่ย ปู่เนี่ยเป็นฮีโร่เป็นวีรบุรุษนะ โอ้โหให้เลือดเนี่ยทุกสองอาทิตย์ต่อเนื่องกันมาหกสิบกว่าปี ก็บอกเปล่าเลย ผมไม่ได้ทำอะไรมากก็ แค่ไปนอนอยู่ในห้อง ที่สะดวกสบายปลอดภัย ระหว่างให้เลือดนะ ก็นอนอย่างเดียว นะไม่ได้ลำบากอะไรเลยแถมก่อนให้เลือดก็ได้กาแฟกินด้วย สบายสบาย ให้เลือดเสร็จผมก็กลับบ้านไม่เห็นลำบากอะไรเลย แกยังถ่อมตัวนะ ไอ้ที่แกให้เลือดอย่างนี้ก็น่าสนใจนะแกบอกว่าตอนอายุสิบสี่เนี่ย บอกว่าเป็นโรคร้ายแรงนะ เข้าโรงพยาบาลต้องผ่าตัดเสียปอดไปข้างหนึ่ง โดนเย็บไปร้อยเข็ม แล้วก็ต้องรับเลือดเนี่ยประมาณเกือบสองลิตรเกือบเก้าลิตรนะ สองแกลลอนนะเกือบเก้าลิตร แกรอดตายไม่ได้แกก็สำนึกบุญคุณนะ ของคนที่ให้เลือดแกแล้วแกก็ตั้งใจว่าเนี่ยอยากจะให้เลือดตอบแทน พออายุครบสิบแปดนะ กฎหมายออสเตรเลียบอกว่าให้เลือดได้แล้ว แกก็ นะตรงไปให้เลือดทันทีเลย แล้วก็ให้เลือดเป็นประจำนะ แต่ก็อาจจะไม่ถึงกับทุกสองอาทิตย์ จนกระทั่งสิบปีต่อมาแกพบว่า เลือดแกเนี่ยมันมีสารบางตัว นะที่ มีคุณค่ามากในการช่วย รักษาโรคที่จะเกิดกับเด็กทารกในครรภ์ได้นะโรคแพ้ภูมิแม่เนี่ย หมอก็ขอนะขอเลือดแกแกยินดีให้เลย นะทุกสองอาทิตย์ แล้วก็ไม่เคยขาด เรื่องแกรวมทั้งพลาสมาเนี่ยนะมันก็ไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตคนทั่วๆไปเท่านั้นนะ แต่ยังช่วยชีวิตเด็กด้วยนะ รวมทั้งลูกแกเองเนี่ย ก็รอดตายก็เพราะพลาสมา จากแกเนี่ย เพราะฉะนั้นลูกแกก็เลยเป็นคนที่ นะ ชอบให้เลือดเหมือนกันเป็นการตอบแทน ทั้งบ้านเลยนะให้เลือดให้พลาสมา อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนที่น่าสนใจนะ คนที่ อยากจะตอบแทนบุญคุณของผู้ที่ช่วยเหลือ และปรากฏว่าสิ่งที่ตัวเองมอบให้นี่มันมีคุณค่าสามารถจะช่วยชีวิตคนได้ เป็นล้านเลย เรียกว่าอยู่เบื้องหลังนะการ มีชีวิตของคนออสเตรเลียเนี่ย เป็นล้านคนเลย ก็เรียกว่าเป็น วีรบุรุษได้นะ แต่ว่าแกก็ถ่อมตัว เพราะแกเห็นว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่หนักหนาสาหัสอะไรเลย คนเราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็ล้วนแต่มีดีนะ คนละอย่าง และถ้าเรารู้ว่าเรามีดีอะไรเนี่ยนะ โอกาสที่เราจะ นำความดี หรือสิ่งดีๆที่เรามีเนี่ยให้เป็น ประโยชน์เป็นคุณูปการต่อเพื่อนมนุษย์นี่มันก็ เป็นไปได้นะ อยู่ที่ว่าเราจะรู้ว่าเรามีดีแค่ไหน ทุกคนงั้นแหละนะ โดยเพราะ บางช่วงบางโอกาสเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะได้ เอาความดีของเราเนี่ยมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้ อาจจะไม่ถึงกับทำความดีทุกสองอาทิตย์อย่างคุณปู่นะ แต่มันก็จะมีบางช่วงบางโอกาสที่เราสามารถจะ ทำความดี เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้ เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันมีผู้ชายคนหนึ่งนะป่วยหนัก ต้องเข้าโรงพยาบาลทันทีเลย พอไปถึงโรงพยาบาล หมอบอกว่าเนี่ยเป็นโรคหัวใจ นะล้มเหลว โรงพยาบาลเนี่ย ไม่มีเครื่องมือพอที่ที่จะรักษาได้ ต้องไปโรงพยาบาลที่ดีกว่านั้น โรงพยาบาลที่ว่าเนี่ยอยู่แถวรามอินทรา ก็ถูก refer ไปที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ อยู่ที่แถวแจ้งวัฒนะ ระหว่างที่นั่งรถแอมบูเลนซ์ไปเนี่ยนะ คนป่วยก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็เครื่องพยุงชีพทุกอย่าง แต่ต้องรีบไปโรงพยาบาลมงกุฎแจ้งวัฒนะเนี่ยให้ทันเวลา นะเพราะว่าเป็นกรณีฉุกเฉินมาก รามอินทรากับแจ้งวัฒนะเนี่ยนะมัน มันก็ไม่ไกลนะ แต่ว่ารถติดมากเพราะเป็นช่วงเวลาห้าโมงเย็น โหต้องแข่งกับเวลามาก ถ้าไปถึงช้าก็อาจจะตายได้ บอกว่า มี มอเตอร์ไซค์นะใจดีนะ ช่วยนำ รถ แอมบูเลนซ์ เคลียร์ทางให้ตลอดเลย ตั้งแต่หลักสี่นะไปจนถึงแจ้งวัฒนะ คนไข้เนี่ยก็ไปถึงโรงพยาบาลแล้วก็ได้รับการช่วยชีวิตทันเวลา ลูกสาวที่มากับรถนี่ ลูกสาวของคนป่วยที่มากับรถพยาบาลนี่เขา ประทับใจมากนะ เพราะว่า มอเตอร์ไซค์คันนั้นเนี่ยเขาก็ไม่รู้จัก แล้วก็ไม่มีหน้าที่ด้วย แต่ว่าอุตส่าห์นะเบิกทางให้ เป็นภาพที่ประทับใจมาก และเธอก็บอกว่าเนี่ย มันเป็นบทมันให้บทเรียนกับเธออย่างยิ่งเลยนะ ว่าคนเราเนี่ย นะ ควรมีน้ำใจต่อกันแม้จะไม่รู้จักกัน แต่เราก็สามารถจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ เชื่อว่ามันก็คงเป็นแรงบันดาลใจให้เธอเนี่ยอยากทำความดีเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป แล้วคนที่ได้อ่านเรื่องราวของเธอได้ฟังเรื่องของเธอนี่ก็ ก็เกิดความประทับใจเหมือนกันนะ ว่ามีคนดีๆแบบนี้ด้วยหรือ ที่จริงมันมีอยู่ทั่วไปนะ แต่ว่าเราจะมองไม่เห็นเพราะว่าเราไปรับรู้แต่ข่าวที่แย่ๆซึ่งมันทำให้เราเนี่ยเสื่อมศรัทธาในเพื่อนมนุษย์ แต่จริงแล้วเนี่ยคนที่ดีมีน้ำใจนี่ยังมีอยู่เยอะ เพียงแต่อาจจะไม่มีโอกาสแสดงออกหรือแสดงออกแล้วแต่ไม่มีคนเห็น หรือว่า มีคนเล่าแต่ว่าไม่มีคนรับรู้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดใจรับรู้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นการเติมสุขให้ใจนะ แล้วก็มันเป็นการเติมกำลังใจให้กับชีวิตด้วย เดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยห่อเหี่ยวท้อแท้ เพราะเจอแต่เรื่องร้ายๆเสื่อมศรัทธาจนเกิดความเสื่อมศรัทธาในเพื่อนมนุษย์ แต่ที่จริงแล้วนี่มันมีคนดีๆอีกมากนะที่จะช่วยทำให้เราเนี่ย มีศรัทธาใน ความดีของมนุษย์นะ แล้วก็ไม่ได้มองคนในแง่ลบแง่ร้าย ซึ่งมีแต่จะเพิ่มทุกข์ให้กับตัวเอง แล้วคนเราเนี่ยพอเราเห็นความดีของใครแล้วเราก็อยากทำดีนะ มันปลูกเมตตากรุณาในใจเรา และพอเราได้ช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย เราก็พลอยมีความสุขนะ ผู้ให้ความสุขย่อมได้รับความสุขอันนี้เป็น พุทธภาษิตนะที่ ยังมี ความสำคัญแม้กระทั่งทุกวันนี้ เตรียมรับพร จิตตังปฏิตังตุมหังคอยตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิบะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ โชจิรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ จารายทั้งปวงจงบำราศไป ปาโรโควินัสตุ ทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย ตรายามีแก่ท่าน ขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน ปิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ตุสัพพเทวตาขอราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะ อานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะ อานุภาพแห่งพระสงฆ์ ทาโสทิภาวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ